สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้าบายสุขสุขคนจ้าวันนี้ก็มาพบกันจ้าในช่องแม่ชบาพาแซ่บมื้อนี้กะมาอยู่กับแม่ชบาพาแซ่บจ้าแล้วก็
สวัสดีจ้านี่อยู่กับน้องไอพาเซ
เอ
ล
อน้องแอมพาแซ่บจ้าพี่น้องน้องอาเธอร์ว่ามาได้พี่น้องผิวสีเสียผิวสีเสียออกบ้านบ่ได้น้องอาเธอร์นะพี่น้อง
ก็เล่นมาคนเดียวจ้า
จ้ากันเลยมาแต่กับน้องแอปคนเดียวค่ะขออภัยในความที่แบบกับซีดาเฮามันสูงมันบังหน้าน้องแอปนะพี่น้องเนาะแต่เดี๋ยวจะเอาลงอยู่ด้วยจ้ามื้อนี้เฮากินหยังแน่จ้าน้องแอปอันแนะนำพี่น้องนะจ้ามื้อนี้เฮากินหยังแน่
ก็มีบักซีดา บักม่วง
จ้า
บักนาว
จ้า
แล้วก็บักตองที่จำชื่อว่าได้จ้า
จ้า มะม่วงหาวมะนาวโห
มะม่วงหาวมะนาวโห
แมนจ้ะพี่น้องพริกเกลือตำเองนะจ้ะบ่แม่นผสมบ่แม่นหยังนะพี่น้องตำโปกโปกโปกเลยล่ะมันค่อยอั่น มันค่อยเข้ากันแม้เครื่องเข้ากันดีกันเฮาสิไปนั่งยืนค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 นมันเสียเวลาคันเฮาตำเอานี่ตุ๊ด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 แล้วเลยพี่น้อง เดี๋ยวเด้อพี่น้องสิไปกินสิไปกินตอนนี้โซ่พี่น้องก็ไม่ว่าสิไปกินเดี๋ยวเฮาขออนุญาตจัด อันนี้ตั้งไว้ซื้อกันนะพี่น้องนะพอพี่น้องเห็นแล้วในนี่คือพริกเกลือนะคะแล้วก็เออบักซีดาเอาวางไว้จังใส่จังใดดีละพี่น้อง
วางไว้อย่างนี้ก็ได้
บ่าวางไว้ตรงนี้แล้วสนะ มาจ้ะพี่น้องบ่ว่าอะไรใหญ่ห้างมันสียาวมันสียาวคลิปมันสียาวมากินน้ำกันจ้าอ่าพริกเกลืออาจจะพิษหน่อยนึงน้องแอปพาแซ่บอาจจะกินบ่ได้เด้อจ้าเด้อ
กินได้ มากินเผ็ด อืมเรียบดีอย่าพี่น้อง
เปรี้ยวบ่
บ่จ้ะ
บ่ให้เปรี้ยวเนาะบ่เปรี้ยวพอดีเนาะน้องแอปเนาะ
จ้า
พอดี ฮ้อน เมื่อกี้ เจ็บปะล่ะ ลูกค้าไหลมาอย่างนี้พี่น้องของม้าลง ม้าอื้อมันม้ามาดิหน่อย แนบไปย่างไปย่างไปมามันก็ไปซุนเสียนซุนเสียนมันก็อยากไปไปแบบไปห้อมไปยังสิ แม่ก็เล่นของลม ดาใครอยู่พื้นมันเป็นขี้ดินแม่นมันเป็นหินก็เลยบ่ค่อยเจ็บปานใด ครับพี่น้องครับ
ชอบอีกอย่างพี่น้อง
อ่ะมาเนาะมาเนาะ อืม มื้ออื่นวันหยังจ้า ฮะ
มือวันจันทร์จ้า
ไปโรงเรียนปะ
ไปวันพุธ
เอ้ากูกูกูเปิดมันตัวบนพุดปะ หัวมันยังขึ้นโน่นน่ะ
ยุงกัด
โอ้ยุ่งกลับ ครับ
อืม
ครบรถเขาแล้วพี่น้องเนี่ย พี่น้อง นะครับ น้อยเพชรตามแม่ฉบาด้วย เดี๋ยวสิมาพาพี่น้องกินให้เบิ้งเตือละสนิทนะพี่น้องเด้อกินพร้อมกันกับน้องแอปพาแสบแล้วจ้ะอันดับแรกน้องแอปกินหน่วยเดียวกันได้ลูกเด้อ อันดับแรกสิกินมะม่วงหาวมะนาวโฮเด้อพี่น้องแม่ฉบาสิใส่พริกเกลือ เอาพริกเกลือเฮียลงหันละ มะม่วงหาวมะนาวโฮจ้ายั่วๆจ้าสองลูกพร้อมกันเลยค่ะ
นี่จ้ะ อืม เปรี้ยว
อืม แซ่บ
สม
อันดับต่อไป บักนาวแต่ว่าน้องแอปอาจสิบ่ไหวน้องแอปพาแซ่บอาจสิบ่ไหว ก็ต้องกินได้ไหมสบายกินผู้เดียวเองนะ บักนาวจ้าพี่น้องบักนาวจ้า ครับครับ
สมคัก
จ้า
สมยี่พี่น้อง
อันดับต่อไปจ้าอันดับต่อไปจ้า เมนูของเฮามื้อนี้เนาะพี่น้องนะบักต้องจ้า โอ้โอ้ บักต้องจ้าพี่น้อง หวาน
สม
บักต้องหวานจ้า
สมไหมจ้ะพี่น้องสมคักอีหลี กินมะม่วงดีกว่าจ้ะ
ให้ต่อไปบักม่วงจ้า บักม่วง
อืม
สุดท้ายฮะ บักซอดอพี่น้อง บักซอดอ
คือยังไงคือบักซีดา
จ้า เด็ดบ่
อืม
เด็ดมากๆนะ
จ้า
เด็ดมากๆแล้วจ้าน่าจะปอดได้จ้า
ภาษามจ้า
แม่คืออยากเป็นหยัง
แม่ขึ้นมาอยากเป็นครูจ้า
ไม่อยากเป็นยูทูบเบอร์ป่ะ
ก็อยากอยู่ แค่ว่าสอนอยากเห็นคอยคลิป
จ้า แม่ขึ้นมามีความฝันว่าจะเป็นครูเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าเสาร์อาทิตย์วันว่างนี่จะเฮ็ดคลิปจ้า คิดซื้อซองไว้ไป ซื้อซองคิดเลยไป
ยังจ้ะ
ซื้อซองวันน้องแอปพาแซ่บ
สุกจ้ะ
บังคับ มาจ้าพี่น้องมาเอา มะม่วงหาวมะนาวโหยั่วๆจ้า
แกงยากจ้ะพี่น้อง ไม่ออกที่แกง
หืม เอาซับสันเพื่อ
นี่จ้ะพี่น้องบักซีดาด้วยจ้ะ
ว่า
ยั่ว
มะม่วงหาวมะนาวโห น้องแอปกินเพื่อเดี๋ยวซ้อเลยพี่น้อง สมข้างนอกแนบมะม่วงหาวมะนาวโห ทุกอย่าง อยู่สวนแม่สบายบ่เลยจ้าพี่น้องอยู่หมกต้องต้องไปจอบของเจ้ามา แม่คือว่าจอบเดียวเพิ่นบ่อยู่เพิ่นบ่อยู่อยากขอเพิ่นหั่นล่ะ อิหยังจ้า
เหนียวไป
โอ้มหอมแล้วห้วยยาว เพิ่นบ่อยู่จ้า อันเพิ่นบ่แพงดอกเพราะว่า เพิ่นกินบ่ทันมันเน่า มันหล่นลงมาแล้วมันเน่า ไหนกินบักต้องสิ บักต้องที่อุตส่าห์ไปต่อยมา ต่อยยากก็ยากดิพี่น้องเพราะว่าหยังรู้บ่มันสิเบิดแล้วพี่น้อง มันสิเบิด
กินคำน้อยๆจ้ะพี่น้องปากมันหน่อย
มันข้ามได้หน่อยมันสับปากมันหน่อยพี่น้อง เอาพี่น้องมากินกัน
อืม
น้องแอบอยากเฮ็ดคลิปทุกเสาร์อาทิตย์เลยพี่น้องตา มันหาโอกาสบ่ได้บางเทื่อกับฝนตกบางเทื่อก็หยังสิแม่พี่น้องแม่ชบาก็เลยบ่ได้พามาเฮ็ดมื้อนี้ โอ้ แล้วเราต้องขอเอานี้ก่อน มองไม่เห็นบักซีดาเราไอ้บ่
เอาอีก
อืม อืม มีความสามารถพิเศษยังสิเว้าสู่พี่น้องฟังบ่ เมื่อตลกตลกว่าสู่พี่น้องฟังบ่ว่าพี่น้องฟังแน่เร็ว เรื่องตลกตลก ไปโรงเรียนน่ะมีบ่ มึงว่าไป
ฮะ
มึงว่าไป
หยัง
มึงมือบ่
แน่ก่อนไม่เอา
โอ้ยใหญ่ก่อนโอเค
เอา จิ้มน้ำจิ้มมือได้จ้ะพี่น้อง
น้ำจิ้มเผ็ดบ่ล่ะ
อืม
พอดีแซ่บบ่ ฝีมือแม่ชบา กับฝีมือพี่เต๋อพาแซ่บนึงนะพี่น้องเรื่องน้ำจิ้มเนี่ย แม่พ่อนบ่เนี่ย
หมอจ้ะ
บ่แม่ชบาห่อนๆพี่น้องกับพี่เต๋อนะ เหงื่อทางออกคุณน่ะ
เมื่อกี้เอาน้ำพ่นหัวมาจ้ะ
โอ้ก็เลยบ่ห่อนเตะ
เรียกง่ายๆคืออาบน้ำก่อนมา
อืม อาบน้ำก็มาบ่
ค่ะ
ครับ
ตัวผมแห้งเร็วผมแห้งไว
อืม ผมแห้งไว้เตะ อยู่บ่ได้กะปสาม
ๆจ้ะ
ทำทำได้อ่ะ
สามทับสองจ้ะ อำเภออยู่สามอำเภออยู่น่ะอยู่ปสามทับหนึ่งจ้ะ
อืม แม่อยู่ปสามทับสอง อืม บ่ทันมีแฟนพี่น้อง ใหญ่ก่อน บ่น้องแอป
จ้ะ
มีตอนนี้ได้ป่ะนี่ เป็นยัง
แม่บอกเรียนก่อน
โอ้แม่บอกเรื่องก่อนพี่น้องเด็กดี ถ้าเด็กน้อยซ้ำน้องแอปมาเบิ่งนี่สิเป็นประโยชน์มากๆเลยจ้ะพี่น้อง ก็เลยความรู้ ไงก็ความรู้ เพื่อแบบ
เริ่มเผ็ดแล้วจ้ะ
ได้จำหลายได้หลายมันบ่ไม่สุดหรอก จักสิกินหยังแน่พี่น้องมันหลาย
บาง บางเทื่อกิจิ้มแล้วก็เค็มจ้ะพี่น้อง
มะนาวอืมค่ะแซ่บถึงใจแซ่บได้ใจ
ชอบมากเลยจ้ะพี่น้อง
ฮะทำหนีแล้วนะมามาก็ทุกอย่างในนี้ปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะทุกคนบักบักม่วงนี่กะไม่ได้ใส่ปุ๋ยพี่น้องมันใหญ่เอง
จ้า หมดหมดหมดหยด
ไม่อย่างมา
หมดหยด
มันมาหาไปใส่ปุ๋ยมาที่หลานใส่อยู่ให้ปุ๋ยขอกับพี่น้องเนาะดูสินั่นกินไรไปได้ครับอะไรคำไม่อยากกินแต่ค่ะไม่เป็นไรอยากให้ในแอปพาแซ่บเฮ็ดคลิปหยังไม่บอกมาแล้วจ้าเช่นให้น้องแอปพาแซ่บกินตำบักหุ่งให้เบิ่งแน่จ้าจังสิกับเม่นมาได้จ้าแล้วแม่สบาสิจัดให้เนาะน้องแอปพาแซ่บเนาะ
จ้าคันเม่นมาภายในมื้อนี้เซ็นมื้ออื่นนะจ้ะ
โอ้ยแม่นแท้ๆพี่น้องแม่นอีหลีอีหลอนี่เอ้ากินเท่าละสามหน่วยรวบนั่นสมตาตัวรวบพี่น้อง
ไม่ใช่บาสมจ้ะ
นางหาวซะยังกะหาวแต่ว่าจะหาวใส่มะมะม่วงหาวมะนาวโห
เราลองผสมยัง
จนน้ำตาแตกพี่น้องคิดเบิ้งสมซ้ำไหนเอาผมแห้งได้หลานนะแม่สบายพี่น้องราคาอะไรนะดกงามมันจะหมากคำมันปู
เยี่ยม
บ่แล้วก็จะว่ากี่ตัวปุ่นมงพวงนี่พวงเดียวเลยเนี่ยงามมันนานละ
จ้ะ
เอามาทัดหูกันอะไรอย่างเงี้ย
ตัวปัญหาคือมันสมจ้ะ
แต่ไม่สมนะ
ลูกเดียวก็สิเอาบ่อยู่แล้วจ้ะ
แม่นแนบกินซ้ำนั่นระเบิดลูกบางงานมาบากินไปแล้วก็เบิ้งเจ้าของในกล่องนะพี่น้องแล้วก็คิดอยากหัวอยากหัวยังอยากหัวเวลาเจ้าของหยำแล้วเฮ็ดปากเป็นตะเป็นตะกิริยาใช่ไหมเป็นเป็นตะกระเจ้าคอมเมนต์มาอีหลีอีหลีที่พี่น้องหู้ตัวอยู่จ้ะจ้ากินนังสิแล้วมันได้อารมณ์แบบพี่น้องกินนังสิแล้วมันรู้สึกว่าแบบมันแซ่บจังสิแบบพี่น้องแต่ว่าเวลาเดี๋ยวเห็นเจ้าของแล้วแต่เจ้าของก็ยังว่าเจ้าของกินเป็นตะขี้เดียดพี่น้องผู้อื่นเพิ่นก็สิว่ากันล่ะแต่ว่าให้อภัยแม่สบายได้จ้ะโอ้เห็นเราไหมรักน้อยๆแต่ว่าให้ โอ้ยเราเรือบอก เห็นได้แล้วเนี่ย รักนานๆนะพี่น้องเด้อ ภาษีหันรอเลยค่ะสันหันบ่ได้ แม่จะมาไม่ได้เป็นบ้าเลยจ้ะ แม่ชบาไม่ได้เป็นบ้าเลยพี่น้องแม่ชบาเป็นคนแบบนี้นะจ๊ะแต่ว่าที่แล้วแล้วที่แล้วแล้วมาน่ะแม่ชบาเก็บอาการไว้ได้แม่แม่ชบาคีบลุกพี่น้องคีบลุกแต่ว่าตอนเนี้ยแม่ชบาบ่คีบลุกแล้วจ้ะ มันบ่มีหยังให้คีบแล้วพี่น้อง คันพี่น้องคันพี่น้องแบบว่า มักกะเบิ่งแต่ถ้าคันเพิ่นบ่มักเพิ่นก็บ่เบิ่งเนาะจ้ะก็บ่เป็นหยังจ้ะบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังแม่ชบาบ่เป็นหยังอีหลีพี่น้องแม่ชบาทำใจได้แล้วจ้ะ เฮ็ด YouTube เพราะว่า มีความสุขเลยเฮ็ด เฮ็ด YouTube เพราะว่าอยากให้น้องชบาลูกของแม่ชบาเองเนี่ยเป็นยูทูบเบอร์อันนี้ตั้งใจไว้ แล้วเป็นแล้วเลยพี่น้องเอาอย่างทายของเนี่ยสวัสดีค่ะ มันจะแบบฟ้าแซ่บจ้ามันจะทำให้กินหินจ้าพูดเลยแล้ว ไปผล อยากให้ลูกเป็นยูทูบเบอร์น้ำจากกันเลยมาเฮ็ด YouTube แล้วก็อยากมีแนวเฮ็ด ใครอยู่เข้าอยู่ซื้อ ได้เงินบ่บ่ได้เงินนะจ๊ะแม่ชบาเฮ็ด YouTube บ่ได้เงินจักบาทเด้อพี่น้องเด้อ ว่าได้เงินแต่เคยอยู่อืมตก ก็บ่ท้อ บ่เสียใจ ไม่รู้สึกหยังเพราะว่า <coughs> น้องแอฟ โอ้ หมด ค่ะ
เออ
กะท้อนนะคะทุกคนกะท้อนได้แก้ว
เอานี่ดิ อะไร
มาซิดาบ่
จ้ะ
ซิดาแซ่บด้วยพี่น้องน้องแอปติดใจมาซิดาสวนไม่สบายพาแซ่บแล้ว
ไม่ใช่ป่ะ ตอนจบคลิปหน้าพาไปเบิ่งสวนแหน่เด้อจ้ะ
โอเคจ้า โอ้กินเสร็จแล้วพาพาน้องแอปยางไปเบิ่งสวนแน่บ่
จ้า
โอ้โอเคได้เลยจ้าโอเคไม่ยังสอนเลยจ้า
อืม
ความสามารถพิเศษ ความสามารถพิเศษอีหยังจ้า มีวะ
มีแต่วาดรูปเก่งจ้ะ เก่งที่สุดในห้องเลยจ้ะ
ป้า ดพี่น้อง วาดรูปเก่งที่สุดในห้องเด้อ น้องอาเธอร์มีบ่
อำเภอว่าคนขี้คร้านจังซี้
ว่าบ่งามบ่
จ้ะอำเภอวาดรูปบ่เป็นวาดเป็นแต่ปืนสไนเปอร์ปืนพกจั่งซี้
อืม งามบ้านหลังเป็นไง
วาดบ้าน
อืม
วาดกระต่าย
อืม
วาดหมี
อืม
วาดลิงแล้วก็วาดคนจ้ะและอย่าลืมต้นไม้ด้วยจ้ะ
ปาด ปาดคือเก่งค่ะ โอ้ลูกสาวแม่กาดเก่งเว้ยอืม
ต้นไม้นี่วาดบ่คือหมู่เด้อจ้ะเพราะว่าเหมือนต้นไม้อีหลี
อืม หมวดก็คือมันมา
หมู่วาดบ่เป็นจ้ะ
โอ้หมวดบ่เป็นแต่ว่าน้องแอปนะวาดคือวาดคือต้นไม้อีหลีเลย
จ้า
พี่น้องมันเด็ดจังซี่ตัวพี่น้อง ความเก่งของเด็กน้อยนะพี่น้อง แต่บ่ทันได้มีแฟนซื่อๆเนาะ เก่งสุยางยกเว้นยกเว้นอันบ่มีแฟนเนาะน้องแอนน่ะ
ไงก่อนค่อยเอาจ้ะ
จ้า
ที่ใจบักซีดาจะแซ่บ
อืมเรื่องปัจจุบันพี่น้อง แม่ให้บากินกัน แม่ให้บากินแบบสุดาทุกมื้อ วิตามินซีทำไม วิตามินซีหลายบ่บักซีดาหลายพี่น้องนะ วิตามินซีบักหลาย
ไม่ได้แบบผู้ลุงเมตตา
ฝนลงเม็ดบ่
จ้า
เอ้าพี่น้องฝนลงเม็ด ว้ายพี่น้องฝนลงเม็ดละจ้าคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะจ้าขอบคุณสำหรับการรับชมนะจ้าอย่าลืมกด
ไลค์ ซับสไครบ์กับรับกดกระดิ่งช่องแม่ชบาพาแซ่บน้ำเลือดจ้า
จะ จะ จ้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีจ้า